สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของลิมิตของฟังก์ชันนะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องของนิยามตอนเริ่มต้นนะคะ ลิมิตของฟังก์ชันนะคะ เรามีเวลาน้อยเพราะเนื่องจากว่าแบตจะหมดนะคะ ลิมิต of ฟังก์ชันนะคะ อันนี้จะอธิบายถึงว่า ลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นยังไง มันคือลักษณะยังไงนะคะ ลักษณะของลิมิตก็คือว่าเราอยากจะรู้นะคะว่า ฟังก์ชันนะคะเราให้ y เท่ากับ fx นะคะ อันเนี้ย y เท่ากับ fx นะคะ และ f เนี่ยเป็นฟังก์ชัน ของ ตัวแปร x นะคะ ถ้าครูเขียนแบบนี้แปลว่าเขียนอย่างนี้แปลว่า y เป็นตัวแปรตาม x เป็นตัวแปรอิสระนะคะ คราวนี้เราอยากจะรู้ว่า ถ้าสมมุติว่านะคะ ถ้า เราหยิบค่า x มาค่าหนึ่งนะคะ ให้ชื่อว่า หยิบมา x เป็น a แล้วกันนะคะครูให้ a เป็นค่าของตัว ให้ a และ l นะคะ เป็นค่าคงตัว อ่านออกไหมอ่านออกนะ อ่าสมมติว่าครูสนใจว่า x ของครูอ่ะ เอ่อวิ่งเข้าหาค่า a นะคะ หรือจะดูจากตัวอย่างก็ได้นะคะเดี๋ยวครูพาดูจากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างครูก็มี เราดูตัวอย่างก่อนนะคะว่าเออ a ของครูสมมติว่า a ของครูเป็นศูนย์นะคะ ครูมีฟังก์ชันมา อันนี้เป็นฟังก์ชันแบบธรรมดาเนาะ ฟังก์ชันธรรมดานะคะง่ายๆ อันนี้แกน x อันนี้แกน y นะคะครูให้ฟังก์ชัน y เท่ากับ x นะคะ ครูให้ y ของครูคือ fx แล้วก็เป็น x นะคะ เราดูจะดูพฤติกรรมของเขานะคะว่า ถ้า ค่า x ของครูวิ่งเข้าสู่ค่า a คูณค่า a มา แล้วคราวนี้ค่า l ของครูก็คือค่า y นั่นแหละที่จะเป็น y นะคะ มันจะวิ่งเข้าสู่ค่าอะไรนะคะ อันนี้คือเส้นตรง y เท่ากับ x นะคะ อันนี้ y เท่ากับ x หรือว่าให้ชื่อว่า fx นะคะ ชื่อว่า fx ก็ได้นะคะ คราวนี้ครูสนใจว่าถ้า x ของครูเข้าใกล้เข้าใกล้ค่า a a คือศูนย์นะคะครูให้ในที่นี้ครูให้ a เป็นศูนย์นะคะ ให้ a เท่ากับศูนย์นะคะ เราสนใจว่าถ้า x วิ่งเข้าถ้า x เข้าใกล้ อ่าค่า เอ่อ x เท่ากับศูนย์นะคะเข้าใกล้ศูนย์นี่แหละนะคะแล้ว ค่า f(x) ของเรา อ่าเข้าใกล้ ค่า L เนี่ยเท่ากับอะไรนะคะอันนี้คือเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะคะวิธีการก็เราถ้าเราเริ่มต้นนะคะแบบที่ไม่ไม่ได้ แบบเริ่มต้นเพื่อจะรู้นะคะว่ายังไงอันนี้แล้วนะคะ อ่าอันนี้แล้ว ตอนเริ่มต้นเราอาจจะต้องแทนค่าลงไปนะคะ อ่าตอนเริ่มต้นแทนค่าลงไปก็คือว่า x ของเราอันนี้แล้วก็ f(x นะคะครูจะแทนสักค่าสองค่านะคะจริงๆมันก็แทนได้เยอะนะ อันนี้ครูสนใจตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะเป็นศูนย์อยู่ตรงนี้เอ้ยเป็นลบหนึ่งตรงนี้อันนี้เป็นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นสอง เราจะหยิบค่าที่มันใกล้ๆกับศูนย์นะคะค่า x ที่มันอยู่ใกล้กับศูนย์ นะคะมันมีมันมีสองด้านนะคะมันมีสองฝั่งฝั่งนี้ คือเราจะมองว่ามันอยู่ทางซ้ายของศูนย์นะคะ อันนี้ทางขวา นะคะอันนี้ทางขวาอันนี้มันจะดูทางขวาเราจะมีสองทางนะคะทางซ้ายก่อนทางซ้ายคือสีแดงนะคะถ้าทางซ้ายเนี่ยเราเริ่มต้นที่ x เป็นลบหนึ่งเราก็จะได้ y เป็นลบหนึ่งด้วยถูกต้องไหม อ่าถ้าเราถัดมาอีกนะคะขยับขึ้นมา y เป็นเอ้ย x เป็นลบศูนย์จุดห้าอันนี้ก็จะเป็นลบศูนย์จุดห้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นลบศูนย์จุดหนึ่งขยับเข้ามาอีกนะคะลบศูนย์จุดหนึ่งจุดประมาณนี้ เราก็จะได้ค่า y ก็คือลบศูนย์จุดหนึ่งเหมือนกันนะคะอันนี้เท่ากันถ้าเกิดว่า x เราเป็นศูนย์ y เราก็ได้ศูนย์นะคะอันนี้คือการ การที่ x วิ่งเข้าใกล้ค่าศูนย์ด้านซ้าย เข้าศูนย์ด้านซ้ายนี่คือ x มันมีค่าน้อยกว่าศูนย์นะคะ x มีค่าน้อยกว่าศูนย์นะคะฝั่งทางนี้นะคะวิ่งเข้าฝั่งนี้ด้านขวา ค่า x ของเรามันมากกว่าศูนย์นะคะมันมากกว่าศูนย์นะด้านขวานะคะเพราะฉะนั้นครูก็ดูว่าถ้าเกิดเข้าใกล้ด้านขวา นะคะ อ่าเราหยิบตรงนี้ดีไหม ถ้าด้านขวาครูจะมาเขียนขวาด้านนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเขียนตรงนี้เพิ่มนะคะ อันนี้เป็นด้านขวาอันนี้คือซ้ายนะครูจะเขียนไว้ว่าซ้าย อ่าอันนี้ก็จะเป็น f(x เหมือนกัน เท่ากับ x แต่ว่าอันนี้จะเป็นขวานะคะ อ่าขวาขวาก็คือเราเริ่มต้นที่หนึ่งนะสมมติว่าครู x เป็นหนึ่ง อ่า ขวาให้ x อยู่ตรงนี้นะคะอาจจะขัดแย้งนิดนึงไม่เป็นไร x เป็นหนึ่ง x ของเราเป็นหนึ่ง y ของเราเป็นอะไรคะ ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันถูกไหม ถ้า x ของครูเป็นเอ่อเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็ได้ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะคะ y ค่า fx ถ้าอันนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วยนะคะ หรือไม่ก็มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคะ ถ้าเป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์เหมือนกันใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่า เวลาค่า x ของเราวิ่งเข้าใกล้ค่าศูนย์นะคะ ค่า y ของเรามันก็จะถอยลงมานี้นะคะ มันก็จะเข้าวิ่งเข้าหาค่าศูนย์เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้ด้านซ้ายเหมือนกัน ถ้า x ของเราวิ่งเข้าด้านซ้ายนะคะ ค่า y ของเราก็วิ่งขึ้นไปหาเลขศูนย์ถูกไหมพอ x เป็นลบหนึ่ง y จะอยู่ตรงนี้ x เป็นลบศูนย์จุดห้า y อยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเรามองตรงพฤติกรรมของ y นะคะ ถ้า y เข้าใกล้ เลขศูนย์ ค่า x ของเราก็วิ่งเข้าหาศูนย์เหมือนกันนะคะ ถ้ามันวิ่งทางนี้ ค่า x ของเราก็วิ่งทางนี้เหมือนกัน ถูกไหมคะ ในขณะเดียวกันมันมาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าเข้าด้านนี้ ค่า x ของเราก็เข้าสู่ด้านนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของการที่ การเข้าใกล้แบบนี้ เราจะเรียกเขาว่า ลิมิตนะคะอ่าเราจะเรียกเขาว่าแบบนี้อาการอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะอาการนี้เราจะเรียกเขาว่าลิมิตของฟังก์ชัน นะคะ อ่าอันนี้เราจะเขียนแทนได้ที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ โดยภาษาคณิตศาสตร์ก็คือลิมิตของฟังก์ชัน fx เมื่อ x เข้าใกล้เลขศูนย์ใช่ไหม อ่าเท่ากับค่าค่าหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันวิ่งเข้าหาศูนย์ใช่ไหม อ่าซึ่งอันนี้ fx ของเราคืออะไรอ่าเดี๋ยวขอดูก่อน fx ของเราคืออะไรคะ fx ของเราก็คือ คือ x ถูกไหมเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ มันก็จะได้เท่ากับศูนย์นะคะอ่าเท่ากับศูนย์ อ่าเท่ากับศูนย์อันนี้คุณจะลบออกนะ โอเค อันนี้คือ ที่เรากล่าวมาที่เราทำแบบเนี้ยเข้าด้านซ้ายด้านขวานะคะ เราเขียนในสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิ่งเข้าสู่ศูนย์นะคะ คราวนี้มันจะมีสองลักษณะ ถ้าเข้าด้านซ้ายสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ นะคะของลิมิต ของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านซ้ายนะคะ อันนี้มันก็จะไปที่ศูนย์ใช่ไหมตัวอย่างเรา แล้วก็ตัวด้านขวาเหมือนกันนะคะ fx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์อันนี้มันก็จะเป็นอะไรคะ มันก็จะเป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ เข้าด้านขวา อันนี้คือสัญลักษณ์ด้านขวานะคะ อ่า อันนี้นะคะ คราวนี้เราก็มีสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของ เอ่อ ของไอตัว ทั่วๆไปนะคะ อ่านี้สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ ของการที่บอกว่าลิมิต ด้านซ้ายด้านขวาของเราเนี่ยนะคะ สัญลักษณ์นี้ครูบอกว่าสัญลักษณ์ f ลิมิตของ f(x) นะคะเมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ l นะคะ เราใช้แบบนี้อันนี้ความหมายคืออะไรอันนี้ก็คือ เราอ่านไอ้ตัวเนี้ยนะอ่านว่า ลิมิต อันนี้คือลิมิต ของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ เฮ้ยเข้าใกล้ นะคะเข้าใกล้ เข้าใกล้ a นะคะเท่ากับอะไรคะ อ่าเท่ากับ L นะคะ L เป็นค่าคงตัวเราจะพูดแบบนี้นะคะอันนี้เราอ่านว่าอย่างนี้ อันนี้อ่านว่านะคะ อ่านว่า ไอ้สัญลักษณ์นี้นะคะเมื่อไหร่เมื่อ อ่าเราบอกว่าเราก็ หาค่านะคะอ่าเราก็จะไปดูว่าอันเนี้ยมันจะเข้าใกล้ สัญลักษณ์ตรงเนี้ยนะคะเข้าใกล้อันเนี้ยสัญลักษณ์ตรงนี้ เขียนได้เมื่อไหร่ เราบอกว่าถ้าเราสามารถหานะคะ อ่าเรา สามารถ หา ค่า f(x) นะคะ ค่าของ f(x นะคะ อ่า เข้าใกล้ อ่าเข้าใกล้ไปหาไปหยิบมานะคะค่าของ f(x มันเข้าใกล้ ค่า L นะคะค่า L นะคะหรือว่า เอ่อ f(x เข้าใกล้ L นะคะคือไปสามารถหาคือไปหามาว่า f(x ของเราคืออะไรนะคะที่จะทำให้มันได้ใกล้ๆ L นะคะอ่า เมื่อ อ่า x เข้าใกล้ อ่า a นะคะค่า a แต่ว่าไม่เท่ากับ a นะ อ่า มันเข้าใกล้เฉยๆแต่ไม่ได้จำเป็นต้องเท่ากับ a แต่ไม่ เท่ากับ a ความหมายคือ x เนี่ยไม่เท่ากับ a นะคะ แต่มันคือเข้าใกล้เฉยๆแต่มันไม่เท่ากันนะคะลักษณะก็อย่างเช่นแบบนี้นะคะ อ่า a ของเราอยู่ตรงนี้มันก็เข้าใกล้แบบนี้กับแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้เท่ากันนะคะอันนี้คือ x ของเราวิ่งเท่าทางนี้ x มากกว่า อ่าอันนี้คือฝั่งนี้คือ x มากกว่า a เนาะ ฝั่งนี้คือ x น้อยกว่า a ถูกไหมคะอ่าฝั่งด้านซ้ายของ a ก็คือ x น้อยกว่า a นะคะคือเราต้องไปหาค่า f(x มานะคะว่ามันเท่ากับอะไร นะคะ อ่า มันเท่ากับ L เมื่อ x มันวิ่งเข้าหา ค่าค่าหนึ่งซึ่งค่าก็คือค่า a นะคะอ่ะโอเคคราวนี้ มันจะมีอีกที่ครูพูดมานะคะ อันนี้คือเข้าใกล้ a มันต้องพิจารณาข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาใช่ไหมคะอ่า ถ้าลิมิตของ f(x) เข้าใกล้ a ด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ด้านซ้ายนะคะ มีค่าเท่ากับค่าค่าหนึ่งตั้งชื่อว่า L ก็แล้วกัน ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ นะคะ สัญลักษณ์ของลิมิต นะคะ อันนี้คือ เราบอกว่าลิมิต ของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ เข้าใกล้ a ด้านซ้ายนะคะ อันนี้อ่านแบบนี้ด้านซ้ายเท่ากับ L นะคะ สัญลักษณ์นี้นะ อ่าแล้วก็ในทำนองเดียวกันสัญลักษณ์นี้อ่าสัญลักษณ์นี้นะคะเข้าใกล้ทางขวาแบบนี้เท่ากับ L อันนี้เราจะอ่านว่าลิมิตของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ a ด้าน ขวา นะคะ เท่ากับ อ่า L นะคะ อันนี้คือคือลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า ครูมีตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะคะอ่าตัวอย่างให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งคือการเข้าใกล้ไม่ได้บอกว่ามันเท่ากับนะ เดี๋ยวขอดูตัวอย่างก่อนนะคะอ่าเอ๊ะครูยังไม่ได้เซฟลงขออภัย แป๊บหนึ่งนะคะ ครูก็ลืมเซฟไว้อืมนะคะ อ่าทำไมเราไม่ได้เซฟนะ อืมโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวครูมีตัวอย่างใหม่ ครูมีหลายตัวอย่างนะคะ อืมตัวอย่าง นี้ก็ได้ อุตส่าห์เขียนไว้นะอืม ตัวอย่างนี้นะคะเราหยิบตัวอย่างนี้มานะคะ อ่าอันนี้คือลักษณะของตัวอย่างนะคะ อ่าตัวอย่างนี้บอกว่าอะไร ตัวอย่างนี้ครูสนใจที่โอ x เป็นหนึ่งนะคะสนใจที่ x เป็นหนึ่งเห็นไหมคะหนึ่งของเราอยู่ตรงนี้ นะคะหนึ่งของเราอยู่ตรงนี้เราอยากรู้ว่าไอ้ f(x) ของเราเนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งด้านซ้ายด้านขวามันจะเท่ากับอะไรนะคะอันนี้ตัวอย่าง นะคะ ลักษณะของตัวอย่าง ถ้าเราดู ดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะคะ ตัวอย่างของลิมิต ของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้เอ่อหนึ่งนะคะ เท่ากับอะไรนะเราต้องการคำถาม เราต้องการตอบคำถามนี้นะคะ เราก็สนใจที่ x เป็นหนึ่งนะคะ เราก็ดูว่าถ้า x เป็นหนึ่ง นะคะ สนใจที่ x เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะคะ เราเริ่มต้นที่เอ่อที่เท่าไหร่ดี เอา ศูนย์จุดห้า แล้วกัน ถ้าศูนย์มันจะไม่ได้ใช่ไหม x เป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้หาค่าไม่ได้นะคะ x เป็น ศูนย์จุดห้า เราก็วิ่งไปกราฟเราอยู่ตรงไหนประมาณนี้นะคะ อ่ากราฟอยู่ตรงนี้นะ ขยับขึ้นมาหน่อยนึง ครูไม่เขียนนะคะ ครูไม่เขียนตัวเลขแต่อธิบายโดยกราฟให้ดูว่า ค่า y มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่าของ y อยู่ตรงนี้ x ขยับมาตรงนี้ ค่า y ของเราก็ลงหาอยู่ตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าค่า y ของเราเป็นไงคะ อ่า ค่า y ของเราตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็ขยับมาตรงนี้ แล้วมันก็ขยับมา ถ้า x วิ่งเข้าหาหนึ่ง มันก็ขยับมาแบบนี้ จนในที่สุดตรงที่ x เป็นหนึ่ง ค่า y ของเราไปที่ไหนคะ ไปที่หนึ่ง นะคะ อันนี้คือด้านซ้ายนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตรงด้านซ้ายนี้เราก็เขียนสัญลักษณ์ แล้วก็ได้คำตอบว่า อ่า อันนี้หนึ่งด้านซ้ายนะคะ ลิมิตของอันนี้ หนึ่งส่วน absolute x x เข้าใกล้หนึ่งด้านซ้าย เราจะได้เท่ากับหนึ่งนะคะ ดูจากกราฟนะคะครูไม่เขียนให้ดูนะว่ามันได้เท่าไหร่ยังไงนะคะ อ่า ไม่เขียนตัวเลขให้ดูนะคะ อ่า โอเค เราดูจากกราฟเราก็จะเห็น ถ้าคราวนี้ถ้าฝั่งด้านขวา นะคะ อันนี้คือด้านขวา ถ้า x เป็นสอง เราก็เห็นว่า y ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ x เป็นสมมติว่าตรงนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า แล้วกัน สมมติ หนึ่งจุดห้า ค่า y ของเราจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ถ้า x ลงมาใกล้หนึ่ง ตรงนี้ y เป็นอยู่ตรงไหนก็วิ่งขึ้นไปสิ มันก็เห็นไหมมันเริ่มเข้าหาหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าถ้า x ของเราวิ่งเข้าหาหนึ่งด้านขวา ค่า y ของเรามันก็ขึ้นไปตามนี้ เห็นไหม มันก็จะไปแบบนี้ ก็จะเห็นภาพ มันไปจอดที่เท่าไหร่คะ ไปจบที่ อ่าหนึ่งใช่ไหม y เป็นหนึ่ง เพราะ x มันจบอยู่ตรงนี้ y มันก็จบอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งด้านขวาจะมีค่าเท่ากับ อ่าหนึ่งเหมือนกันนะคะ absolute x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งด้าน ขวานะคะ เท่ากับหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น อ่าเราก็จะมีทฤษฎีอีกเกี่ยวข้องกับลิมิตอีกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะว่าถ้าเกิดที่หนึ่งมันหาได้ไหมนะคะอ่าแต่ว่าที่หนึ่งก็ได้ก็ทำได้นะ ก็หาได้นะคะ ที่หนึ่งก็ตอบได้เลย อ่าที่หนึ่งเราก็ดูที่ที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งเป๊ะเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็ได้ว่า เข้าใกล้หนึ่งเราก็จะได้คือ หนึ่งถูกไหมคะดูจากกราฟก็จะเห็นว่ามันเป็นหนึ่งนะคะ อ่าโอเคเพราะนี้แบตครูจะหมดละครูก็คิดว่าครูจะต้องหยุดนะคะหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีลักษณะของลิมิตของฟังก์ชันอีกหน้าตาแบบหนึ่งให้ดูนะคะอ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ